بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการถ้อยคำแห่งกำลังใจอยู่ในขณะนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับความโปรดปรานที่พระองค์ทรงประทานให้กับพวกเราทุกคน พี่น้องครับการใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้แน่นอนเหลือเกินว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเจอนั่นก็คือบททดสอบต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบททดสอบแบบใดก็ตามแต่ จะเป็นบททดสอบที่ดีหรือบททดสอบที่ไม่ดีจะหนักหรือจะเบาทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องพบเจอด้วยด้วยกันทั้งสิ้น บททดสอบที่ดียกตัวอย่างเช่นเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของลูกหลานแน่นอนว่าเรื่องของทรัพย์สินเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนนั้นมีความต้องการเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเข้าใจว่าเมื่อมีทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกองแล้วมันจะสามารถอำนวยความสะดวกอำนวยความสุขให้กับเราได้นี่คือความเข้าใจของมนุษย์โดยทั่วไปฉะนั้นแล้วเรื่องของทรัพย์สินจึงเป็นส่วนหนึ่งจากบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบจิตใจของมนุษย์ว่ามนุษย์เนี่ยเมื่อมีทรัพย์สินเงินทองที่มากมายก่ายกองแล้วนั้นเขาจะใช้ชีวิตแบบใดจะลืมผู้ที่ทรงประทานทรัพย์สินหรือปัจจัยยังชีพเหล่านั้นให้กับเขาหรือไม่ นี่คือบททดสอบทางด้านจิตใจ ที่อาจจะหนักหน่วงกว่าบททดสอบในเรื่องที่ไม่ดีเสียอีกเพราะหลายๆคนเมื่อมีทรัพย์สินเงินทองที่มากมายแล้วก็ลืมที่จะนึกถึงความโปรดปรานลืมที่จะนึกถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงมอบทรงประทานปัจจัยยังชีพเหล่านั้นให้กับพวกเขาหรือบางคนพอเวลามีทรัพย์สินมากมายแล้วก็ลืมไปว่าวันหนึ่งนั้นเขาจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาง่ายๆว่าลืมโลกหน้าไม่ได้นึกถึงโลกอาคิเราะห์ไม่ได้นึกถึงวันที่จะต้องไปอยู่เบื้องหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้นึกถึงว่าเขาคนนั้นจะต้องถูกสอบสวนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ชีวิตจนเลยขอบเขตใช้ชีวิตจนลืมไปว่าวันหนึ่งจะต้องไปอยู่ในหลุมศพแล้ววันหนึ่งจะต้องถูกทำให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาวันหนึ่งจะต้องไปพบเจอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถูกสอบสวนในสิ่งที่ตัวเองนั้นทำไปเอาง่ายๆว่าคนคนนั้นเนี่ยมีคุณลักษณะของบุคคลที่หมกมุ่นอยู่กับดุนยาวันนี้นะครับผมจึงหยิบยก คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของดุนยา เราจะได้รู้ว่าดุนยากับเรานั้นมันแค่ไหนกันเชียว มันมีคุณค่ามากกว่าอาคิเราะห์หรือไม่และหะดีษนี้คำกล่าวของท่านนบีนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับเราให้เราได้รู้ว่าดุนยามันก็แค่นี้แหละ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่า วัลลอฮิมัดดุนยาฟินอาคิเราะติอิลลามิสลุมายะจอะลุอะฮะดุกุมอิสบะอะฮูฮาซิฮิ ฟินยัมมิฟันยันซุรบิมาตัรญะ ซึ่งมีความหมายว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์โลกดุนยานี้เมื่อเทียบกับอาคิเราะห์แล้วมันไม่มีค่าอะไรเลยนอกจากอุปมาคนหนึ่งในหมู่พวกท่านเอานิ้วชี้จุ่มลงในน้ำทะเลแล้วจงดูว่ามีอะไรติดกลับมาบ้าง พี่น้องครับ หะดีษบทนี้ท่านนบีได้สอนให้เราได้รู้ถึงข้อเท็จจริงของดุนยาว่าโลกดุนยานี้เนี่ยมันมีคุณค่ามากน้อยเพียงใดเมื่อเทียบเท่ากับโลกหน้าแล้ว และในสำนวนหะดีษบทนี้ในตอนต้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้คำว่าวัลลอฮิ เป็นการขอสาบานเป็นการยืนยันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงเรื่องที่ท่านนบีพูดนี้มันเป็นเรื่องจริงและมันเป็นเรื่องสำคัญถึงขนาดที่ท่านนบีนั้นใช้การสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาพูดมาสาบานก่อนที่ท่านนบีจะได้บอกถึงข้อเท็จจริงของโลกดุนยานี้ นั่นหมายความว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจถึงข้อเท็จจริงของดุนยาจากหะดีษบทนี้ทำให้เราได้รู้ว่า เมื่อเราต้องการที่จะรู้ถึงคุณค่าของดุนยากับอาคิเราะห์ จะรู้ว่าดุนยาหรืออาคิเราะห์นั้นมันมีคุณค่ามากกว่ากันเนี่ยในหะดีษบทนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เราได้รู้ถึงวิธีการ ที่จะเปรียบเทียบคุณค่าของดุนยากับอาคิเราะห์นั่นก็คือให้เรานั้นใช้นิ้วชี้ของเราใช้นิ้วของเราจุ่มลงไปในทะเล และดึงนิ้วนั้นกลับมาแล้วก็ดูซิว่าสิ่งที่ติดนิ้วเรากลับมานั้น มันมีอะไรติดกลับมาบ้างหรือน้ำทะเลที่ติดนิ้วเรากลับมานั้นมันมีปริมาณมากน้อยเพียงใดพี่น้องครับการที่เราเอานิ้วของเราจุ่มลงไปในทะเลดึงนิ้วกลับมาดูนิ้วของเราแน่นอนว่าสิ่งที่มันติดนิ้วเรามาน้ำทะเลที่มันติดนิ้วเรามานั้นจำนวนน้อยนิดเหลือเกินเมื่อเทียบเท่ากับท้องทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลท้องทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาลก็เสมือนกับโลกหน้า ที่เราจะได้รับอะไรเป็นการตอบแทนจากอัลลอฮ์มากมายมหาศาลแต่ดุนยาก็เสมือนกับส่วนหนึ่งเท่านั้นเองส่วนหนึ่งจากน้ำทะเลเท่านั้นเองที่ติดนิ้วเราขึ้นมาเมื่อเป็นเช่นนี้มันก็เป็นคำถามที่จะต้องเกิดขึ้นกับเราว่า แล้วเราล่ะจะใช้ชีวิตในดุนยานี้ ให้คุณค่ากับมันมากน้อยกว่า อาคิเราะห์หรือไม่ เราจะให้คุณค่ากับดุนยานี้มากกว่าอาคิเราะห์หรือน้อยกว่าอาคิเราะห์นั่นเอง ให้เราได้ลองพิสูจน์ดูซิว่าดุนยานี้เนี่ยเมื่อเรารู้ว่ามันมีคุณค่าเพียงน้อยนิดกับเราและเราจะใส่ใจอะไรกับมันมากมายกับดุนยา ข้อเท็จจริงของดุนยาพี่น้องครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เราได้รู้จากหะดีษบทนี้ว่าวันหนึ่งดุนยามันก็ต้องสูญสลายไปมันถึงจุดสุดท้ายของมันมันก็ต้องดับสิ้นลงชีวิตของเราต่างหากเล่าที่มันยังคงดำเนินต่อไปหลังจากที่เราเสียชีวิตอัลลอฮ์ให้เราฟื้นคืนชีพเราจะต้องพบเจอกับอัลลอฮ์และเราจะต้องได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือข้อเท็จจริงนั่นคือความจริงที่เราจะต้องเจอกันทุกคน โลกดุนยานี้มีลักษณะดังนี้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอาน พี่น้องนี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์บอกทุกสิ่งอย่างเอาไว้กับเราในอัลกุรอานเพื่อให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องในโลกดุนยานี้ให้เราได้รู้ถึงข้อเท็จจริงของดุนยาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่ากอละฮบิตูบะอดุกุมลิบะอดินอาดูวะละกุมฟินอัรดิมุสตะกรรูวะมะตาอุนอิลาฮีนซึ่งมีความหมายว่า พระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าพวกเจ้าหมายถึงอาดัมฮาวะและอิบลิส จงออกไปจากสวรรค์นี้เถิด โดยที่บางส่วนของพวกเจ้าคือศัตรูกับอีกบางส่วนและในผืนแผ่นดินนั้นมีที่พำนักและสิ่งอำนวยประโยชน์สำหรับพวกเจ้าจนถึงระยะเวลาหนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้พวกเรารู้ ว่าโลกดุนยานี้เนี่ย เราจะมามีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเราที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ให้แต่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์บอกกับท่านนบีอาดัมหลังจากที่ท่านนบีอาดัมกับนางฮาวะได้ละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้อัลลอฮ์ต้องขับท่านนบีอาดัมและนางฮาวะตลอดจนอิบลิสออกจากสวรรค์และอัลลอฮ์ก็บอกให้กับท่านนบีอาดัมและนางฮาวะได้รู้ว่าในดุนยาเนี้ยที่คุณจะมามีชีวิตอยู่นี้มันมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคุณนะแต่ มันมีระยะเวลาจำกัด และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกต่อถึงข้อเท็จจริงของดุนยาให้กับท่านนบีอาดัมนางฮาวะได้รู้ตลอดจนมนุษยชาติได้เข้าใจด้วยว่า กอลฟีฮาตะฮยานะวะฟีฮาตะมูตูนะวะมินฮาตุครจูน ซึ่งมีความหมายว่า พระองค์ทรงตรัสว่าในแผ่นดินนั้นแหละพวกเจ้าจะมีชีวิตอยู่และในแผ่นดินนั้นแหละพวกเจ้าจะจบชีวิตลงและในแผ่นดินนั้นแหละพวกเจ้าจะถูกให้ออกมาอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานถึงข้อเท็จจริงของดุนยามาอยู่ที่นี่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ก็จริงแต่เพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเพราะในดุนยานี้พวกคุณเนี่ยพวกพวกเจ้าเนี่ยจะมีชีวิตอยู่และก็จะจบชีวิตลงและหลังจากที่จบชีวิตลงก็จะถูกนำกลับออกมาจากผืนแผ่นดินนั่นเอง พี่น้องครับเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะให้ค่ากับดุนยามากน้อยเพียงใดล่ะ เรายังจะหมกมุ่นอยู่กับดุนยาอีกไหมเราจะเพียงแค่แสวงหาทรัพย์สินเงินทรัพย์สินเงินทอง มาอำนวยความสะดวกให้กับเราเพียงแค่นั้นหรือเปล่า หรือเราแสวงหาปัจจัยยังชีพด้วยพร้อมกับการที่เรานั้นประกอบศาสนกิจซึ่งเป็นเป้าหมายหลักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์อย่างเราขึ้นมาไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เราแสวงหาเพียงอย่างเดียวแต่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราแสวงหาพร้อมกับประกอบศาสนกิจเป็นการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบให้กับพวกเราการแสวงหาปัจจัยยังชีพหาทรัพย์สินเงินทองไม่ผิดแต่จะผิดก็ตรงที่ว่าเราอยู่กับทรัพย์สินเงินทองนั้นมากเกินไปหรือไม่พี่น้องครับถ้าเราอยู่กับมันมากเกินไปโอกาสที่เราจะลุ่มหลงโอกาสที่เราจะยึดติดอยู่กับดุนยานั้นมันก็มีสูงแต่หากเราให้ค่ากับมันให้เราได้รู้ว่าคุณค่าของมันในดุนยาเนี่ยมันนิดเดียวหากเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราจะได้รับเป็นการตอบแทนจากอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์แล้วให้เราได้ปรารถนาโลกหน้าที่จะได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีกว่าจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปรารถนาสิ่งนั้นเถิดดุนยานี้ให้มันเป็นเพียงทางผ่าน ให้มันเป็นเพียงสถานที่ที่เรานั้นมาเก็บเกี่ยวความดีงามต่างๆเพื่อที่จะเป็นผลทำให้เราไปถึงโลกหน้าและได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดนี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาอย่างเราจะต้องมานั่งคิดทบทวนแล้วก็ต้องมานั่งดูว่าวันนี้เราให้คุณค่ากับดุนยาหรืออาคิเราะห์มากกว่ากันและผมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพี่น้องทุกท่านจะให้คุณค่าและให้ความสำคัญกับโลกหน้า มากกว่าดุนยานี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์